สาธุเด้อ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บ้านกลางนาก็ได้ เจ้าปู่เจ้าย่าก็ได้ มื้อนี้เป็นวันสงกรานต์ที่ 16 หลังสงกรานต์มาแล้วก็เป็นมื้อสันวันดี ลูกช้างมาขอสรงน้ำพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านในช่องในเฮือนนี่ละ ต่อไปก็ให้มีแต่โชคแต่ลาภ มีแต่ความสุขความเจริญ ก้าวหน้าไปข้างหน้า มีความสุข อย่ามีโรคมีภัย มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไปหน้า แม้กระทั่งลูกหลานเหลนโหลน บาปกรรมอันใดที่ล่วงเกิน ก็ขอให้อโหสิกรรมเด้อ พระคุณพระคุณเจ้าในบ้านก็ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีพระคุณทั้งหลวงทั้งหลาย ในที่มาเกี่ยวข้องกับลูกช้างลุงม้าสองผัวเมียนี้ นางแนวดี พรหมประศรี แล้วก็นางกนกวรรณ นี่ก็วงศ์ชมพู มาจากนครพนม มาพึ่งพาอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านนี้ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านก็เจ้าย่า เจ้าย่า เจ้าปู่หยังก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ปกปักรักษา เฮ็ดผักเฮ็ดหญ้าก็ให้ได้ดี อย่าให้มี อย่าให้สะดุดจากนี้ไป การทำมาค้าขายกับผักกับหญ้ากับตลาดสี่มุมเมืองก็ให้รุ่งให้เรืองไปตลอด อย่าให้สะดุด อย่าให้คา ตัวใดที่มันจะคาจะสะดุดก็ให้มันหลุดมันพ้นไปเด้อ จากนี้ไป สาธุ น้องเอาใดพรม
ฮะ
เทเอาติ ตามแล้วมันต้องพรมในเหล็กนะ เนาะ พรมพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนเด้อ แก้วมรกต นาคปก หลวงพ่อคำเขียน พระสารีริกธาตุ พระศรีวลี พระอาจารย์ที่ให้มาก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ สาธุ นี่มัน
เปล่า
สาธุ พรมในเหรอวะ
ฮะ
เอาดอกดาวเรืองก็ได้ ยกถ้วยพรมใน ดาวเรืองสักดอก พรมในห้อง ห้องพระ หลวงพ่อรวยก็ให้ร่ำรวยๆ เด้อ หลวงพ่อรวยเอ้ย
ราดนี่เลยเหรอ
พรมดีดเอานะ เออ ดีดใส่หลวงพ่อรวยเด้อ ปกปักรักษาได้ให้รุ่งให้เรือง ร่ำรวยเงินทอง มั่งมีศรีสุขเด้อ หลวงพ่อรวยเอ้ย อ้าว แม่ย่านางเอ้ย มื้อนี้มื้อสันวันดีเด้อ วันสงกรานต์ก็รดน้ำให้มีแต่ความรุ่งเรืองไปหน้านะ อย่าให้สะดุดให้คา ไปดีมาดี ขับขี่ปลอดภัย รุ่งเรือง มีเงินมีทอง วันปีใหม่สงกรานต์แล้วก็ถวายพรมน้ำให้แม่ย่านาง แล้วก็รถตู้ อันนี้รถตู้เย็น ส่งผักตลาดสี่มุมเมือง ก็ให้ราบให้ลื่น ไปดีมาดี แข็งแกร่งแข็งกล้า สมกับคู่บุญบารมีเด้อ อ้าว อันนี้มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ใช้งานทุกมื้อ นี่ก็ได้ พรม อ้าว โอ้ พรมลูกชายนำ ลูกชายลิโพ
ลูกชายนะวันเนี้ย
อ๋อ เครื่องนะ เครื่องปั่นไฟ เครื่องเข้าไดเดย จังน้อย สัตว์จังน้อย เออ เครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากิน ลองซอง ราบรื่นไปด้วยดี เฮ็ดผักเฮ็ดหญ้าก็ให้ได้ดีแหละ เครื่อง ความสุขความเจริญ โอเค อ้าว สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่ปีหน้า สงกรานต์ปีหน้านะครับ สำหรับปีนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ทำมาค้าขึ้น ปีใหม่นี้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยกันเด้อ มื้อนี้วันหวยออกก็ให้โชคดีมีชัยทุกผู้ทุกคน มีเงินมีทองกันเด้อ สาธุ สวัสดีครับ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่า หากเธอหัวใจยังว่าง จะคอยขัดถู ห้องใจไม่ให้ดำด่าง หนักเบาฉันเอาทุกอย่างแล้วแต่เธอสั่งมา ถ้าเป็นพระเอกในหัวใจเธอ เชื่อไหมเล่า กี่ปีไม่มีนี่นา ถ้าหากสมหวัง ได้ร่วมเดินทางดังว่า จะรักและเฝ้าบูชาขอเพียงมาอยู่คู่กับฉัน หากแม้นสมหวังเหมือนดังใจคิดตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรผัน มอบใจมันคงซื่อตรงต่อกันรักวันเติมวันเท่านั้นเป็นพอ ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี สร้างสรรค์ไมตรีกี่ปีไม่มีลวงล้อ สิ่งที่ขาดหายสองเราร่วมใจกันก่อดอกรักจะบานชูช่อ วันและคืนสดชื่นสุขสม